สวัสดีครับ เปิดหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์แล้วสอน ในคลิปนี้ก็มาถึงบทที่สอง หัวข้อ สองจุดหนึ่ง นะหัวข้อ สองจุดหนึ่ง มีอยู่ สอง คลิปนะ อันนี้เป็นส่วนที่สองของหัวข้อ สองจุดหนึ่ง นะคุณสมบัติเกี่ยวกับตัวดำเนินการเชิงอนุพันธ์ นะ เราจะนำนะคุณสมบัติต่างๆที่เรียนในหัวข้อ สองจุดหนึ่ง เนี่ย ไปช่วยในการหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์อันดับที่ n ทฤษฎีบท สองจุดหนึ่งจุดสี่ นะ d กำลัง n กระทำกับฟังก์ชัน e กำลัง mx นะจะได้เป็น m กำลัง n e กำลัง mx ทุกจำนวนเต็มบวก n นะแล้วก็ทุกค่าคงตัว m นะสูตรนี้เนี่ยนะจะมีประโยชน์ตอน หาผลเฉลยของ สมการเชิงอนุพันธ์นะแต่ว่าในหัวข้อ สองจุดหนึ่ง เนี่ย เราจะพิสูจน์ทฤษฎีบทต่างๆเหล่านี้นะเอาไว้ให้ ใช้งานนะแต่ทำงานจริงก็อ้างสูตรเลยนะแต่ตอนนี้เป็นตำรากันนะเขาเรียกว่าตำรากระดาษก็แล้วกันนะพอเป็นตำรากระดาษถึงเป็นอีบุ๊กก็ตามเนี่ยนะก็พิสูจน์ไว้นะ ใครเรียนเน้นการพิสูจน์ก็ย้อนกลับมาดูได้ เราจะใช้อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์นะช่วยในการพิสูจน์มันก็เริ่มต้นนะ พี เอ็น แทนข้อความ ก็คือสูตรนี้แหละ d กำลัง n กระทำกับ e กำลัง mx เท่ากับ m กำลัง n e กำลัง mx นะ จากสูตรอนุพันธ์ที่เรียนในวิชาแคลคูลัสนะอนุพันธ์ของ e กำลัง mx ก็ได้เป็น m e กำลัง mx นะก็แปลว่า พี หนึ่ง เป็นจริงแล้วล่ะนะโดยหลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ พี หนึ่ง เป็นจริงละนะ ต่อไปก็สมมุติว่า พี เค เป็นจริง นะเพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็ใช้ได้เลยนะ d กำลัง k กระทำกับ e กำลัง mx เป็น m กำลัง k e กำลัง mx นะ ต่อไปนะ d กำลัง k บวกหนึ่งกระทำกับ e กำลัง mx นะอันนี้ก็หมายถึงว่าตัวดำเนินการสองตัวคูณกันนะก็แยกเป็น d กำลัง k กระทำก่อนนะ ได้เท่านี้นะจากนี่มานี่อ้าง พี เค เป็นจริงนะ พอ d กระทำกับฟังก์ชันนี้นะ m กำลัง k เป็นค่าคงตัวดึงมาไว้ข้างหน้าละ e กำลัง mx ดิฟหนึ่งครั้งก็ได้เป็น นะ m e กำลัง mx ก็รวมกันเป็นพจน์นี้ก็แปลว่า pk บวกหนึ่งเป็นจริงนะเพราะโดยหลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์นะอ้างได้เลยนะสูตรนี้เป็นจริงละ นะตัวอย่างการใช้งานนะจะเห็นว่า ในวงเล็บเนี้ยนะ เป็นผลบวกของตัวดำเนินการนะโดยใช้เหตุผลก่อนหน้านี้นะ d กำลังสามก็เป็นตัวดำเนินการเชิงอนุพันธ์มีคุณสมบัติเชิงเส้นอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นนะสี่ค่าคงตัวก็ถือว่า เป็นตัวดำเนินการเชิงอนุพันธ์เหมือนกันนะ กระจายได้นะแยกเป็นสี่ชิ้นเลย d กำลังสามกระทำกับ e กำลัง แปด เอ็กซ์ นะ ถ้าคิดแบบแคลคูลัส หนึ่งนะ ก็หาอนุพันธ์สามครั้งแต่ถ้าอ้างสูตรก็จะทำงานเร็วขึ้นนะอ้างสูตรเนี้ยก็ทำงานเร็วขึ้นแปดกำลังสาม e กำลัง แปด เอ็กซ์ นะ ถัดไปนะ d กำลังสองอ้างสูตรเลยจะทำงานเร็วขึ้นนะ ถ้าใครหาอนุพันธ์แบบแคลคูลัสหนึ่งก็จะคิดเลขช้าลงนิดหนึ่งถูกเหมือนกันนะ ตัวนี้อ้างสูตรหมดเลยและจัดรูปใหม่นะก็แปลว่า พี ดี นะตัวดำเนินการเชิงอนุพันธ์ในวงเล็บเนี้ยกระทำกับ e กำลัง แปด เอ็กซ์ ได้เป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง e กำลัง แปด เอ็กซ์ นะเพราะฉะนั้นอ้างสูตร จะทำงานได้เร็วขึ้นนะแล้วก็สูตรนี้เนี่ยจะถูกอ้างใช้งานบ่อยๆในวิชาสมการเชิงอนุพันธ์ โดยเฉพาะหัวข้อนะบทที่สองบทที่สามนะบทที่สี่ก็ใช้นะสูตรนี้ ให้ พี ดี นะเป็นตัวดำเนินการเชิงอนุพันธ์นะ พี ดี มีสูตรแบบนี้นะ เอ ศูนย์ d กำลัง n นะ ในที่นี้เรียนอย่างง่ายนะ เอ ศูนย์ เป็นตัวเลข เอ หนึ่ง ถึง เอ เอ็น เป็นตัวเลขนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนตัวแปรจาก d เป็น d ลบ m สูตรนี้ก็เปลี่ยนตามด้วยนะหลักคิดคล้ายๆกับพหุนามที่เรียนกันในชั้นมัธยมต้นนะ ทฤษฎีบท สองจุดหนึ่งจุดห้า m เป็นค่าคงตัว n เป็นจำนวนเต็มบวกนะ พี ดี กระทำกับ e กำลัง mx จะเท่ากับ พี เอ็ม e กำลัง mx นะ พี ดี มีสูตรตามนี้นะ เอ ศูนย์ d กำลัง n เอ หนึ่ง d กำลัง n ลบหนึ่งจนกระทั่งถึง เอ เอ็น เพราะฉะนั้นถ้า พี เอ็ม ก็เป็นพหุนามนะผลลัพธ์เป็นตัวเลขจำนวนจริง สังเกตดูนะนี่ พี ดี เป็นตัวดำเนินการเชิงอนุพันธ์โครงสร้างเป็นพหุนามในเทอมของ ตัว d แต่ถ้าเราแทนค่าหลักคิดแบบเดียวกันเลยเปลี่ยน d เป็น m ตัวนี้จะกลายเป็นตัวเลขนะ สูตรนี้อ้างใช้งานได้ทันทีนะในบทที่สองบทที่สามบทที่สี่ นะแต่ตำรา อีบุ๊ก เราจะมาพิสูจน์กันนิดหนึ่ง พี ดี ก็ทำกับ e กำลัง mx แทนค่า พี ดี ละ นะ กระจายสูตรตัวนี้ก็ทำ e กำลัง mx ตัวนี้ก็ทำ e กำลัง mx ต่อไปใช้สูตรที่พิสูจน์ไว้เมื่อหน้าเมื่อตะกี้นี่นะ m กำลัง n e กำลัง mx ตัวนี้ก็เป็น m กำลัง n ลบหนึ่ง e กำลัง mx เนี่ยมองดูคล้ายๆกับแทนค่า d ด้วย m เห็นไหม หลักคิดคล้ายๆแทนค่า d ด้วย m นะ จัดรูปใหม่นะ วงเล็บข้างหน้าก็ไปตรงกับ pm e กำลัง mx นะเพราะฉะนั้นด้านนี้นะ ตัวดำเนินการก็ทำกับฟังก์ชันด้านนี้เป็นนะตัวเลขคูณกับฟังก์ชัน e กำลัง mx นะเพราะฉะนั้นสูตรนี้อ้างใช้เลยนะ เพราะฉะนั้นต่อไปข้างหน้านะเราจะอ้างสูตรนี้ใช้งานเลยนะ อ้างสูตรอ้างตามสูตรเลยหมายเลขทฤษฎีไม่จำกันละ พี ดี ก็ทำกับ e กำลัง mx ได้เป็น pm e กำลัง mx เนี่ยเอาผลไปใช้งานกันเลย นะมาดูตัวอย่างการใช้งานกันนะ พี ดี มีสูตรเป็นแบบนี้ นะ พี ดี ก็ทำกับ e กำลัง x เราจะไม่ทำงานช้าแบบตัวอย่างก่อนหน้านี้นะดิฟสามครั้งดิฟสองครั้งอ้างสูตร นะตอนนี้ใช้ว่า พี ดี e กำลัง x นะแทน d ด้วย นะหนึ่งเห็นไหมนี่แทน d ด้วยหนึ่งแทน d ด้วยหนึ่งออกมาเป็น หก e กำลัง mx ถ้า พี ดี มีสูตรแบบนี้ พี ดี กระทำกับ e กำลัง แปด เอ็กซ์ มีค่าเท่าไหร่แล้วก็แทน d ด้วยแปดแทนค่า d แทนค่า d ด้วยแปดได้เป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง e กำลัง แปด เอ็กซ์ เห็นไหมตัวอย่างเดียวกันนะ เรียนผ่านมาหน้า สองสาม หน้าคิดเลขเร็วขึ้นแล้ว นะ พี ดี คือตัวนี้นะ พี ดี กระทำกับ e กำลัง สอง เอ็กซ์ นะก็แทนค่า d ด้วยเลขสองแทนค่า d ด้วยเลขสองนะ เอาผลของทฤษฎีมาอ้างใช้งานเลยนะ การเรียนของเราจะคำนวณเร็วขึ้นแล้วนะอ้างผลของทฤษฎีกัน ทฤษฎีบท สองจุดหนึ่งจุดหก m เป็นตัวเลขค่าคงตัว n เป็นจำนวนเต็มบวก y เป็นฟังก์ชันของ x นะ y สามารถหาอนุพันธ์ได้ถึงอันดับที่ n d ลบ m กำลัง n นี่คือตัวดำเนินการนะ d ลบ m กำลัง n นี่คือตัวดำเนินการนะ กระทำกับฟังก์ชันในวงเล็บนี้ในวงเล็บนี้ถือว่ามีฟังก์ชันสองสูตรคูณกันก็คือ e กำลัง mx คูณกับฟังก์ชัน y นะจะมีค่าเท่ากับนะ e กำลัง mx นะ d กำลัง ny นะความหมายก็คือ ด้านนี้คิดเลขยากเห็นไหมด้านนี้คิดเลขยาก d กำลัง m ยกกำลัง n เห็นไหมกระจายทวินามและยังเป็นฟังก์ชันสองตัวคูณกันอีก ด้านนี้คิดเลขยากด้านนี้คิดเลขง่ายกว่าหลักคิดเป็นแบบนี้นะ นะในบางครั้งเราก็ใช้สูตรในบรรทัดที่สองนะ d กำลัง n e กำลัง mx y นะก็คือเปลี่ยนตัวแปรแค่นั้นเองนะ พิสูจน์โดยใช้หลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์นะให้ pn แทนข้อความนี้ นะ n เป็นหนึ่งนะ กระจายสูตรเข้ามานะ หาอนุพันธ์ตัวนี้ แยกเป็นสองชิ้นนะดิฟผลคูณนะแยกเป็นสองชิ้น นะตัวหลัง ตัวนี้ลบ m e กำลัง mx y กับตัวนี้หักล้างกันไปแล้วหายกันไปแล้วนะ ความหมายก็คือ พี หนึ่ง เป็นจริงละ สมมุติ พี เค เป็นจริงก็แปลว่าอ้างสูตรนี้ใช้งานเลยนะ ถัดไปนะกำลังเพิ่มเป็น k บวกหนึ่งแล้วนะ ตัวนี้ก็แยกเป็นสองส่วนนะ d ลบ m กำลัง k กระทำกับฟังก์ชันนี้ d ลบ m กำลังหนึ่งรอไว้ก่อน นะตรงนี้นะ อ้างว่า พี เค เป็นจริง เอาสูตรนี้ลงมาแทนเลย ถัดไป d กระทำกับฟังก์ชันนี้นะ m คูณเฉยๆ นะ d นะกระทำกับฟังก์ชันนี้ก็แยกว่าเป็นสองชิ้นนะ ชิ้นหนึ่งก็ e กำลัง mx อีกชิ้นหนึ่งอยู่เฉยๆ d กำลัง ky มองเป็นฟังก์ชันตัวหนึ่ง นะ มันดิฟผลคูณก็ m e กำลัง mx ตัวนี้อยู่เฉยๆ ถัดไปก็ e กำลัง mx d กำลังหนึ่ง d กำลัง k กลายเป็น d กำลัง k บวกหนึ่งกระทำกับ y หักละตัวนี้กับตัวนี้หักล้างกันแล้วก็เหลือพจน์นี้ก็แปลว่า พี เค บวกหนึ่งเป็นจริง นะเพราะฉะนั้นสูตรนี้นำไปอ้างใช้งานได้เลย นะก็เน้นอีกทีนะด้านนี้คิดเลขยากด้านนี้คิดเลขง่ายกว่ามองในความหมายนี้ก็แล้วกัน อีกสูตรหนึ่งนะให้ พี เอ็น แทนข้อความนะ d กำลัง n กระทำกับตัวนี้ ได้เป็น e กำลัง mx d บวก m กำลัง ny นะก็มากระจายสูตรกันนะ d กระทำกับตัวนี้ก็ฟังก์ชันสองชิ้นคูณกันนะ ตัวหน้าอยู่กับที่อนุพันธ์ตัวหลังนะ อนุพันธ์ตัวหน้าก็เป็น e กำลัง mx y อยู่กับที่ จัดรูปก็แปลว่า พี หนึ่ง เป็นจริงละนะ สมมุติ พี เค เป็นจริงนะ สมการนี้ก็เป็นจริงแล้วนะตามข้อสมมติแทนค่า n ด้วย k ต่อไปนะ d กำลัง k บวกหนึ่งกระทำกับตัวนี้ ก็แยกเป็นสองส่วน d กำลังหนึ่งรอไว้ก่อน d กำลัง k กระทำกับตัวนี้ นะจากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้ก็อ้างว่า พี เค เป็นจริง นะ ถัดไปนะ d นะกระทำกับฟังก์ชันนี้ สังเกตดูนะว่าเรามองโครงสร้างว่าส่วนหนึ่งคือ e กำลัง mx อีกส่วนหนึ่งคือฟังก์ชันหนึ่งชิ้นนะ d บวก m ยกกำลัง k กระทำกับ y นี่ถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งชิ้นนะ อนุพันธ์ตัวหน้าก็ m e กำลัง mx ตัวหลังอยู่กับที่ ตัวหน้าอยู่กับที่อนุพันธ์ตัวหลังนะก็ d เข้ามากระทำกับตัวนี้ ดึง e กำลัง mx ออกไปนะข้างในนี้นะอ้างผลของทฤษฎี สองจุดหนึ่งจุดสาม นะแล้วก็จัดรูปกัน อันนี้ได้มาจากการจัดรูปพิชคณิตนะเพราะฉะนั้น d กำลัง k บวกหนึ่ง e กำลัง m x y ออกมาเป็นตัวนี้แล้วนะเพราะฉะนั้น pk บวกหนึ่งก็เป็นจริง สูตรนี้ก็นำไปอ้างใช้งานได้เลยนะตัวอย่างนะ pd เท่ากับ d ลบห้ากำลังสี่นะถ้าเราจะกระจายสูตรนี้จะกลายเป็นนะพหุนามดีกรีสี่ในเทอมของตัว d นะจะคิดเลขนานกว่าจะหาผลลัพธ์ได้นะแต่นะถ้าเรามองว่า pd คือตัวนี้นะอ้างสูตรหนึ่งครั้งนะกลายเป็น e กำลัง ห้า x d กำลังสี่กระทำกับ sin x นะแล้วก็หาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน sin นะสี่ครั้งนะอนุพันธ์ของฟังก์ชัน sin diff สี่ครั้งก็กลับมาเป็น sin x แหละนะอันนี้คือวิชาแคลคูลัสนะสังเกตดูการใช้สูตรจะทำให้งานง่ายลงนะถ้าเราทำแบบตรงไปตรงมาเนี่ยนะตัวนี้พหุนามดีกรีสี่ในเทอมของตัว d พอเจออันนี้กลายเป็น diff ผลคูณอีกเนี่ยงานจะยาวมากเพราะฉะนั้นประยุกต์ใช้สูตรให้เป็น pd คือ d กำลังสองนะ fx คือ e กำลัง สาม x cos x d กำลังสองกระทำกับฟังก์ชันนี้นะก็หลักคิดง่ายๆนะฟังก์ชันนี้หาอนุพันธ์สองครั้งได้อะไรนะถ้าใช้ความรู้แคลคูลัสนะแต่ถ้าใช้ความรู้ differential ที่เรียนในนะทฤษฎีบทที่ผ่านมานะ d กำลังสองกระทำกับตัวนี้นะก็กลายเป็น e กำลัง สาม x d บวกสามยกกำลังสองตัวนี้ก็นะผลกระจายออกมานะ d กำลังสองเจอ cos นะก็อนุพันธ์สองหน d กำลังหนึ่งเจอ cos ก็อนุพันธ์หนึ่งหนนะเก้าคูณ cos x ธรรมดานะแล้วก็รวมเทอมกันนะเพราะโครงสร้างในตัวอย่างนี้นะก็เน้นการอ้างใช้ทฤษฎีนะแต่เนื่องจากมันแค่ d กำลังสองนั่นน่ะนะถ้าหาอนุพันธ์ตัวนี้ก็อาจจะเข้าใจง่ายกว่านะเพราะว่าอนุพันธ์มันแค่สองครั้งแค่นั้นเองนะความรู้แคลคูลัสหนึ่งธรรมดาก็ทำได้แต่ตัวอย่างนี้ก็ให้เห็นประโยชน์ของทฤษฎีบทที่เราพิสูจน์ไว้แล้วแค่นั้นเอง นะ ตัดไปทฤษฎีบท สองจุดหนึ่งจุดเจ็ด นะทั้งสามข้อนี้นะเตรียมไว้อ้างใช้งานในการหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ แต่ในหัวข้อ สองจุดหนึ่ง นั้นน่ะเราเรียนเกี่ยวกับตัวดำเนินการแล้วก็คุณสมบัติต่างๆเตรียมไว้อ้างใช้งานนะ e กำลัง mx pdy จะมีค่าเท่ากับ pd ลบ m เนี่ยกระทำกับ e กำลัง mxy pd นะ กระทำกับ e กำลัง mxy เนี่ยก็เป็น e กำลัง mx คูณกับนะ pd บวก m กระทำกับฟังก์ชัน y d ลบ m กำลัง n เนี่ยกระทำกับฟังก์ชันสองตัวนี้คูณกันนะ จะออกมาเป็น e กำลัง mx n factorial เนี่ย ทั้งสามบรรทัดนี้นะเป็นสูตรที่อ้างใช้งานกันข้างหน้าเลยนะแต่ในหัวข้อนี้ก็เป็นทฤษฎีบทที่พิสูจน์ให้เห็นนะ e กำลัง mx pdy นะแทนค่า pd ละ นะ ถัดไปกระจายสูตรนะ ก็คือ d เข้ามาอยู่หลัง d กำลัง n ละนะนี่คือกระจายสูตร e กำลัง mx เข้ามากระทำละนะเห็นไหมคูณที่นี่คูณที่นี่คูณที่นี่ พจน์นี้มาที่นี่นะ อ้างทฤษฎีบทนะที่ก่อนหน้านี้นะจากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้ นะจากสูตรนี้มาเป็นสูตรนี้อ้างทฤษฎีบทก่อนหน้านี้ นะ ถัดไปนะ e กำลัง mx คูณ y ย้ายไปด้านหลัง มองว่าวงเล็บเปิดที่นี่ปิดที่นี่นะทั้งหมดนี้เป็นตัวดำเนินการนะมองเป็นพหุนามในเทอมของตัวแปร d ลบ m นะมันข้อหนึ่งพิสูจน์เสร็จแล้วแต่ทำงานจริงนะเอาผลไปใช้งานเลยนะ นะข้อสองนะ แทนค่า pd ก่อนครั้งแรก นะ ต่อไปนะแต่ละชิ้นกระทำกับ e กำลัง mxy เห็นไหม e กำลัง mxy เข้ามาแล้วนะ จากบรรทัดนี้จากสูตรนี้มาที่นี่อ้างทฤษฎีบทก่อนหน้านี้นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันอ้างทฤษฎีบทก่อนหน้านี้นะ ต่อไปนะ เราก็จัดรูปนะ e กำลัง mx นะ ดึงตัวร่วมออกมาข้างหน้า นะ y ไว้ด้านหลังนะเพราะ y นี่เป็นฟังก์ชันใดๆยังไม่รู้สูตรนะฟังก์ชันในเทอมของ x แต่ e กำลัง mx เนี่ยรู้สูตรชัดเจนแล้วนะถือว่าเป็นสัมประสิทธิ์นะชนิดหนึ่งดึงไว้ข้างหน้า ของที่อยู่ข้างในนี้เป็นพหุนามในเทอมของตัวแปร d บวก m ละ นะส่วนข้อสามนะ พี ดี เท่ากับ d ลบ m กำลัง n นะ แทน d ด้วย d บวก m ด้านนี้ก็เหลือ d เฉยๆนะ เพราะฉะนั้นถ้า d ลบ m กำลัง n กระทำกับ x กำลัง n e กำลัง mx ก็จะออกมาเป็นเนี่ย พี ดี กระทำกับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็อ้างสูตรครั้งหนึ่งนะ e กำลัง mx มาอยู่ข้างหน้านะ d กำลัง n กระทำกับตัวนี้ x กำลัง n หาอนุพันธ์ n ครั้งก็เป็น n factorial นะ สูตรนี้จะถูกอ้างใช้งานมากนะ ก็วงไว้เลยนะ ตัวนี้จะถูกอ้างใช้งานมาก นะ ตัวอย่างการใช้นะประโยชน์จากทฤษฎีบท สองจุดหนึ่งจุดเจ็ด พี ดี คือ d กำลังสองบวก สี่ ดี บวกห้า นะฟังก์ชัน e กำลัง x sin x นะ ถ้าทำแบบแคนคูลัสนะกระจายสูตรเยอะมากนี่ d กำลังสองเจอตัวนี้ก็อนุพันธ์ผลคูณดิฟสองหน นะ d เจอตัวนี้ก็อนุพันธ์ผลคูณนะ อ่ะมามองแบบสูตรกันนะ พี ดี กระทำกับตัวนี้นะ e กำลัง x ดึงออกมาแล้วนะเปลี่ยน พี ดี เป็น พี ดี บวกหนึ่ง นะ แทนค่า d บวกหนึ่งลงไปในสูตรเนี่ยนะกระจายแล้วนะ d กำลังสอง sin ก็หมายถึงหาอนุพันธ์สองหนนะ d sin ก็ d sin x ก็หาอนุพันธ์หนึ่งหนนะ ก็ลองเปรียบเทียบนะนี่ใช้ความรู้ใหม่ในวิชา differential นะแต่ถ้าใช้ความรู้เดิมในวิชาแคลคูลัสได้เหมือนกันนะ ลองดูที่ว่าจะใช้เวลาในการเขียนมากหรือน้อยกว่ากัน พี ดี คือ d กำลังสองบวก สี่ ดี บวกหก นะ fx เป็น x กำลังสองนะอันนี้ก็เน้นใช้ทฤษฎีบทแค่นั้นแหละนะ พี ดี คือสูตรนี้นะ กระจายเข้ามา d กำลังสองเจอตัวนี้ก็ดิฟสองหนก็ได้สองแหละนะ x กำลังสองดิฟหนึ่งครั้งได้ สอง เอ็กซ์ เป็น แปด เอ็กซ์ นะแล้วก็รวมเทอมเฉยๆ พี ดี คือ d กำลังสองบวกหนึ่งนะ กระทำกับฟังก์ชัน fx ตัวนี้นะ พี ดี นะ เจอพจน์นี้ก็ e กำลัง x ดึงออกมานะเปลี่ยน พี ดี เป็น พี ดี บวกหนึ่ง นะ พี ดี คือสูตรนี้ก็แทนค่า d ได้ d บวกหนึ่ง นะกระจายออกมาแล้วนะ x กำลังสามหาอนุพันธ์สองครั้งได้ หก เอ็กซ์ x กำลังสามหาอนุพันธ์หนึ่งครั้งได้นะ สาม เอ็กซ์ กำลังสองก็เป็น หก เอ็กซ์ กำลังสอง สองเจอตัวนี้ก็คูณเฉยๆนะ เพราะในหัวข้อ สองจุดหนึ่ง นะมีทฤษฎีบทนะมีสูตร เตรียมไว้อ้างใช้งานนะมันก็นะพอเรียนหัวข้อนี้แล้วก็จดสูตรแยกต่างหากเลยนะจะได้จำได้ เอาไว้อ้างใช้งานเร็วๆนะคำว่าสูตรในที่นี้ก็เหมือนกับตอนที่เราเรียนใหม่ๆอ่ะ นะอนุพันธ์ x กำลัง n ได้ n x กำลัง n ลบหนึ่งนะ diff sin ได้ cos อนุพันธ์ e กำลัง x ได้ e กำลัง x นะสูตรทำนองเนี้ย เตรียมเอาไว้อ้างใช้งานนะ อ่ะแล้วก็คลิปหน้านะหัวข้อ สองจุดสอง ก็ติดตามได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ